เงินได้เงินบักหลากู
บ่มัน
แซ่บ พ่อไปนั่งนี่
อ้าวมานั่งยังมวนนี่นั่งอะไร
บอนั่งนี่นั่งนี่กล้องมันไม่เห็น
เออ มา
ลูกก็ซื้อเนี่ยมาให้กินแล้วก็เอาเงินนะ
ให้ให้หลาย
ให้หลายเดี๋ยว
ให้จักพันหนึ่งก็พอได้
ถ่ายรูปเรียบร้อยก็ค่อยเอาขึ้น ถ่ายรูปกันพ่อไปนั่งนี่ไหม
คือว่า คือว่าจะให้แม่พันหนึ่ง
ก็พันเอาตัว
เอา
พันหนึ่งที
วันแม่วันพ่อค่อยค่อยให้
มันไปตัดไปตัดผม ที่ไปตัดผมนั่นล่ะ
อันนั้นละ
มันมาเลยแล้ว
ขาเข้าดีๆนะ
เอาแต่ก็พอแล้วนะนะ ที่มาเอาอีกคนมีแค่นี้ก็จะไว้ให้ กิน
จะเทียงกันเนี่ยไอ้กล้องเนี่ย
อืม
กำลังถ่ายทอดอยู่
มึงยังไงดู โอ้ยเรา
เอา
โอ้ยแม่ว่าท่านได้หวีผมเอาหวีมาดู
ไปได้คุย ว่า
บอกว่าเป็นอย่าง
สิ ผลผลตกใส่เนาะ
วันแม่ก็แข็งแห้งแข็งแห้งเด้อ
คิดฮอดแม่แม่ก็คิดฮอดลูกแม่ก็บ่ได้ยินโทรดอกมันบ่มีแนวโทรมันหายด้วยเขาซื้อโทรศัพท์สามสี่อันมันก็ไปถิ่มน้ำเบิดไปหาปลา
มันคือว่าอีกเมื่อที่เธอให้แม่มันโทรมาหาเจ้าอยู่
อืมมันบ่ได้ไปบ้านที่ บ่โทรมาก็ยามันสอบ่เป็นหยังดอก
เนาะเขาติดเวียก
อืม
โทรศัพท์บ่ดีคือแม่นั่นล่ะ
อืม
เวลาลูกโทรมาก็ไม่รับ
แม่นอยู่
เขาโทรหาแม่เขาแม่เขาก็ไม่ได้รับ
ดี
ไป ก็ให้ฝากเงินมาให้แล้วก็ ซื้อ แนวกินมาให้สองกล่อง
เนาะ
เอา
ไอ้ก้อยไอ้ก้อย
ไอ้พ่อไอ้แม่ตัวเด็ก
แล้วฝากเงินมาให้
อืม
ส่วนกุ้งก็ซื้อ
เอาน้อย
ส่วนผลไม้มาให้กับขนม ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้าน
ให้ยังครับ
เอานี่ละแนว
ของของตัวเขา
เอากลับเอาโลด
กินนี่ละ พอมาสั่งภาพไปซื้อไหม ได้บ่เอากลับได้บ่
ได้บ่ได้ว่าดอกลูก
หมอไม่ให้กินนั่นแหละจะได้แข็งแรง
อืม
โอ้ยมันติดกันดีจังวะ
เนาะ
มันจะไปแค่องค์
ฝากยังถึงลูกคนอื่นบ่นี่ ฝากลูกถึงคนอื่นบ่พี่ตองพี่ตีนมนัสสมบัติ
อืม
ไพวัน ฝากถึงไพวันบ่
มีเด้ไปวันน่ะ เมื่อวานนี่แม่เอ้า ไปวันมารถอย่างโลกเราว่าเห็นไอ้นัดมันมานะ มามันคือกันทั้งตอนเนาะ
ตอนไหน
เห็นว่าแม่สิไหวเนาะเมื่อวานนี่
ไว้ลูกนี่ติ
โอ้ยแม่บ่เห็นตัวจักเทื่อเนาะล่ะ
สิลืมไปแล้ว
แต่ตัวมาแม่ก็โอ้ยหลายสำขึ้นสวรรค์พุ่นละ
ตี
อืม
ให้เงินลูกเลยนะสัน
เอ้า
เห็นว่าเงินหกหมื่นอยู่ใส่
บ่มีจัก
เสี่ยงไว้
มองแม่หายบ่เห็นเลยแม่ลูก
มันบอกว่า
ของพ่อเสี่ยงไว้เลย
อยู่ไส
พ่อเสี่ยงไว้อยู่นั่นแหละ
บอกเชียงใหม่กับ
เราบ่มีเรามีดอกมีแต่สองหมื่นสามหมื่นกับทองเราเนี่ย
มีแต่ทองกับเงินหมื่นหนึ่งตัวสามหมื่นตัว
อ๋อ
บ่เอามาให้จะมาให้ขึ้นเลย ที่ให้หน่อยบ่เป็นหยังเพราะว่าแนวกินก็ซื้อให้อยู่
เออ ดีแล้วล่ะลูกทำนี่กับทำขึ้นสวรรค์แล้วล่ะลูกอืม
เพราะว่าเอาให้บ่ได้ไปซื้อหยัง
อืมเกิดชาติใดมันก็ไปเป็นลูกแม่คือเก่าล่ะลูก
ซาได้
เกียงไฟสายมันหายใส่ผู้เฒ่านี่ห้อยหูนี่แม่นหมดนี่
แม่เนี่ยแม่ลูก
ไว้เขาซักให้เอาไว้ในตะกองไว้คือ ของเจ้าของซักมันก็ยันแต่ เปียงน้ำเปียงไฟไหล
เห็นแล้ว
จมเนี่ยโอ้ยมานั่นลูกแม่นะจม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 บักลาเนี่ย
เห็นว่าจะลืมซื้อแล้วเลย
เอา เอา
เอาแม่เงินมานัดไปนะ
ที่ลืมอีหยัง
แม่เงินมาถามพ่อเด้อเอิ้นว่าไหนเมื่อกี้
เอิ้นมานัด
เอิ้นมานัดเอิ้นไผวันเมื่อกี้เอา
คนเท่านั้นพลังมันจังซี่
เอิ้นมานัด
ตัวโทรไปหาไอ้ลูกเขาติดเขายังมาบอก
ลูกใครอ่ะ ต้องหาลูกใคร
ลูกไอ้นั่นลูกไอ้ไอ้เตาน่ะ
เป็นหยัง
ว่ามันโทรศัพท์พอติดกันแม่นบ่
โทรหลายรอบบ่ติดก็เลยบอกว่าให้เบิ่งให้แน่ อ่า
อืมคือเก่า
คือเก่าคือหยัง
มันมันนั่นน่ะลูกมันคนนั้นจังหวะจังหวัดนี่ล่ะมันนั่นน่ะนั่นน่ะ พอได้ถอดเอาทิ้งก่อน